7 เรื่องจริงของการโกงของราชการที่เคยเป็นข่าว 1. เบิกค่าเดินทางเท็จ ที่จังหวัดสตูลอดีตนายกเทศมนตรีอ้างว่าไปราชการในประเทศ แต่จริงๆ แล้วเขาเดินทางไปต่างประเทศมีการใช้เอกสารเท็จ ในการเบิกค่าเดินทางค่าที่พักและเบี้ยเลี้ยงครบชุดระบบตรวจสอบที่ไม่รัดกุมทำให้โกงงบได้ โดยไม่มีใครรู้ในตอนแรก 2. เบิกเบี้ยเลี้ยงปลอม ที่จังหวัดลำพูนข้าราชการคนหนึ่งเบิกเงินเพียง 5,750 บาท โดยใช้เอกสารปลอมแม้จำนวนเงินจะดูเล็กน้อย แต่ศาลตัดสินว่ามีเจตนาโกงจริง จึงสั่งจำคุก 2 ปี 6 เดือนแม้จะรอลงอาญาถือเป็นบทเรียนว่าโกงน้อยก็ผิดเหมือนกัน 3. โกงอาหารกลางวันเด็ก ที่จังหวัดนครสวรรค์โรงเรียนระดับอนุบาลเบิกงบอาหารกลางวันวันละหมื่นกว่าบาท แต่เด็กกลับได้กินแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับลูกชิ้น ไม่มีสารอาหารครบตามหลักโภชนาการหน่วยงานตรวจสอบพบว่าไม่มีการจัดซื้อจริง และลงชื่อรับของโดยไม่มีของจริง 4. อบรมปลอมไม่มีคนเข้า ที่จังหวัดสุรินทร์มีการจัดโครงการอบรมอาชีพที่ไม่มีอยู่จริง ใช้เพียงเอกสารและรายชื่อชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องเพื่อเบิกงบรายชื่อถูกใส่ลงในใบเซ็นชื่อโดยเจ้าหน้าที่เองไม่มีภาพ ไม่มีหลักฐาน และไม่มีใครรู้ว่าเงินหายไปไหน 5. สัมมนาแฝงเที่ยวหรู ที่จังหวัดกาญจนบุรีหน่วยงานจัดอบรมในโรงแรมหรูริมแม่น้ำแต่ไม่มีวิทยากร ไม่มีเนื้อหา ไม่มีเอกสารกิจกรรมผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่ถ่ายรูปรับของที่ระลึกแล้วไปเที่ยวต่อโครงการแบบนี้ใช้งบหลักแสนถึงหลักล้าน โดยไม่มีผลลัพธ์ชัดเจน 6. ลอกคลองแต่ไม่ขนดินทิ้ง ที่จังหวัดตากหน่วยงานใช้งบประมาณลอกคลองเพื่อป้องกันน้ำท่วมแต่หลังจากขุดดินขึ้นมากลับปล่อยให้กองไว้ริมคลองไม่ได้ขนออกทำให้น้ำยังท่วมเหมือนเดิม เพราะดินที่ขุดกลายเป็นสิ่งกีดขวางใหม่แทน 7. เบิกงบซ้ำซ้อนวันเดียวกัน ที่ภาคอีสานพบข้าราชการบางคนเบิกค่าเดินทางไปต่างจังหวัด ในวันเดียวกับที่เบิกโอทีในพื้นที่ตัวเอง เป็นการเบิกสองทางจากวันเดียวกันโดยไม่มีระบบตรวจสอบข้ามฝ่ายทำให้ได้เงินเพิ่มโดยไม่มีใครรู้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดส่งของขวัญเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องเรา